อะโหล่แดนแดนสิจ๊ะกำจัดจัด
มีลบบัฟสตันหักดาบ ออรัดมืด อืมผมก็ว่าจะใช้อยู่ ไอ้นี่มันมีโล่ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ อืม ไม่มีรี skill เลยนะ กดไม่ทันอ่ะลิงลมนี่ไม่ทันว่ะ ลืมลืม skill ไอ้ตัวนี้เลยเสียเวลาไปอ่าน ไม่ค่อยเจอมันเท่าไหร่ แทง แทงเสียครับแทงเสีย แวมน่าจะเตะเบาขึ้นเยอะถ้าถ้ามันไม่แบนดีเคอะ คาซันด้าก็ฆ่าเราไม่ได้ โอเค ดีแล้วไม่งั้นไม่มีตัวฆ่าไอ้คาไฟ ก็แตกอาร์คทำไมทุกคนจะต้องเข้าอาร์คก่อนตลอดเลยวะ อ้าว มีคนขยัน มีคนขยันอย่างนี้ต้องสูบฉีด มีคนขยันอย่างนี้ต้องสูบโอ้โหไอ้เฮียก่อแตกไม่มา อ่าเตะไม่เข้าเออ บัฟดาบเลยดีไหม ใส่แล้วกัน เราจะเข้ามันแล้ว กดโจแม่งสตันอย่างเท่เลยว่ะ ถ้าเข้าลิงก็น่าจะตีจบพรุ่งนี้แหละ อย่าเอ็กนะเฮ้ย มับเข้าไป คูอะ โอ้โหสุดยอด เรายังได้ไปต่อเรื่อยๆว่ะ จังหวะนี้ต้องไปเช็คอินกันหน่อยแล้ว อีกห้าสิบ ผมจำได้อยู่เห็นบอกหลายทีแล้ว ทำไมมีตังค์ <laughs> ลดราคายังกี่บาทวะจำไม่ได้แล้วเฮ้ยเดี๋ยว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  เคไป เคคู่กู้โลก มันฟรี เหรอ แล้วผมไปดูอะไรวะ ดี แอล ซี เหรอ ไหนดูใหม่ดิใน Steam เหรอ คืออันไหนมันคืออันนี้ คิดว่าอันเสียตังค์ เฮ้ย แบนโดมินิกไปนี่เรากินหมูเลยนะกินหมูไหม หมูไม่หมูไม่รู้แหละ อืม เฮ้ยผมว่าเพียว work ว่ะ work ไหม เพียวไฟอ่ะมันลดเกรดหนึ่งสองสามตัวเลยนะ แปะ slow อีก ถ้าเราเอา damage ไปอีกตัวแล้วเราโดนแบนปีกไปเนี่ยเราอาจจะเหนื่อย อันนี้เหนื่อยแล้ว <laughs> ลองดู เออผมแสดงว่าผมดูผิดอันนะเนี่ย ฟรีเหรอจัดไป เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่นเกมอื่นเลย เกมคอมไม่ค่อยเล่นเดี๋ยวนี้ช่วงนี้พักพักมือบ้างโหเจ็บมือ แบบว่าปวดข้อมือเฉยเลยมีอยู่ช่วงเล่นเกม คอมหนักไปหน่อย นั่งผิดสรีระ เฮ้ยผมว่าผมไหวนะไหวไหม ผมรู้แค่ว่าเพียวลมบวกยักษ์ลมลีดนี่เอาลงยาก ยักษ์ลมเราไม่มีซะด้วยสิ แต่ผมว่าไหวว่ะ ผมว่าเราเราไม่ยากอ่ะ ไม่เกินกำลัง ฉันบอกเลย สตูม ตูม ตูมหมื่นแปด ตูมโอ้ยมองแม่งยังบาง โดนท่าหนึ่งนะท่าสองไม่รอดไปครึ่งหลอดเลยครับเฮ้ นั่งไม่เปลี่ยนท่าเลยจะเป็นแนวแนว ซินโดรมออฟฟิศซินโดรมคนทำงานไง <laughs> งานหนัก อ่า เอาอย่างนี้เอามองออกไปก่อนก็ได้มัน มันช่วยเพื่อนน่ารำคาญ ยังไม่ใช้ท่าสามเลยใช่ไหม ผมน่าจะหลุดปีกยากนะถ้าไม่ใช้ต้องฮิวแล้วอ่ะ โอเคเข้า turn ก็ล่วงแล้ว ไหวไหวไหวแล้วไหวแล้วไหว มองเนี่ยเอ็กพอเอ้ยใบสะเอ้ยไอ้มันแกเอ็กอะไรตั้งหนาวะเนี่ย โธ่ เอ็กมั้งอีเออ ดีเคจัดไปหนึ่งบทเพลงขออีกที สวัสดี เอาจัดจัด คุณได้ไปต่อ เงินรางวัลของคุณตอนนี้คือ เท่าไหร่แล้ว น่าจะเก็บมาได้ประมาณสามคิวอ๋อสองคิวอยู่ สองแสนเยน ไหนอะคอร์สน้อง <laughs> แลกกี่โมง สรุปเราจะเล่นเราจะเล่นแบบนี้ใช่ไหม เราจะไม่ไปซีซีใช่ไหม ถามตัวเองเหรอ โอ้ผมว่าซีซีน่าปวดหัวนะรู้สึกเล่นซีซีแล้วรู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยเอ้ยไม่รู้หัวร้อนมาจากไหนก็ไม่รู้ ไปใช้ออมืดออมืดสตันไม่ได้ลบไม่ออก ใช้จินไฟโอ้โหจินไฟนี่ตัวตัวแม่เลยฮะ ตัวจังนี้จังไร เป็นโรคส้นตีนอะไรไม่รู้รีไม่ค่อยจะออก ดีเคน้ำมันใช้อยู่แล้วเฮ้ยคอต้องมาแล้ว เก็บเก็บเก็บหินมโนเอ้ยไอหินแรกคอจนเน่ามาแล้ว เฮ้ย เราเราอยู่ในจุดที่แบบหาคู่ไม่เจอเหรอเนี่ย เราแข็งแกร่งเกินไป เดี๋ยวดูไปต้นตัดไปตอนท้ายซีซั่นนะไปง่อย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 อยู่ดาวทอง ตีไม่พ้นครับผม ไปกลางๆแล้วกันดีเคไปก่อนเลย ประเดิม เดี๋ยวถ้าเอาไอ้นี่ไปแล้วมันไปอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวไม่มีประโยชน์ เหมือนไปกระเป๋าไปอะไรแล้วใช้งานไม่ได้ ผมว่าเพียวอ่ะดีกว่า เพียวแบบนี้ ยิงไฟกับทุงหน้าไปเลย อืม บัฟดาบก็ดีอ่ะ อ้าวเขาก็ต้องเป็น damage ไฟสองตัว ม้าไฟนี่น่าจะต้องแบนว่ะ เดือดทรงละ เดี๋ยวผมเตรียมตัวเราก่อน อืม แวมก็ได้นะแวม เออ ถ้าไอห่านี่มันไม่ stun นะ ถ้ามันเล่น stun นะเราลำบาก ที่โกโจนี่ต้องแบน อ่ะลองดูก็ไม่ได้ดิ แม่งติดผู้กันนี่ว่ะ มันดีเคแหละ โกโจออก เขาถึก เขาถึกมากเลยแต่แต่เขาไม่มีฮิว อืมแต่ไอ้ม้าไฟก็ตัวปัญหาแต่โกโจก็ปล่อยไม่ได้ โกโจปล่อยก็วงแตกกันหมดเลยเนี่ย กิจกรรม ที่จะมามีแจกมอนไหมไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ดู คุณคิดคิดยังไงมาถามคนไม่ค่อยอ่านแพท เหมือนจะไม่มีนะเหมือนจะเห็นเป็นสกอร์สกอร์ แจกมอนก็คงนู่นละมั้งเดือนเมษา โอ้ แม่งแข่งโป๊กเลย แล้วตีท่าสองนั่นนะ เฮ้ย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 ไม่ให้กลับ กูไม่ให้กลับ เฮ้ย โอ้โหแม่งดื้อจัดเลย แล้วฮิวโคตรแรงเลย เลือดน่าจะเยอะเอาเรื่อง ไป โหจะแตกม้าไฟยังโหด <laughs> กวนตีนมันอะมันตายห่าไปแล้ว ชิบหายผมจะแย่เอานะเนี่ย โอ้ แล้วสโลอ่ะโอ้โห หนักเลยอ่ะ คือลิงลิงหนักอยู่ ม้าไฟอีกทีผมก็ไม่รอดแล้ว โอ้โหเสียดายช็อต อ่าเดียวล่วงมา คือโอ้โหเสียของมากเลยไอช็อตนั้นนะที่ฆ่ามันไม่ได้ ทีนี้โดนมันยาวเลย แต่ดีเคส่วนไปสตันก็ถือว่าโอเคแล้ว เฮ้ยเฮีย แม่งเอก เอกไหมโอ้ เรียบร้อยโดนม้าแดก โดนม้าแดกแล้ว อืมแล้วปล่อยมันไหลตายเลยได้ไหม โอ้โหเป็นสตันดีเคคุย โอ้โห เหี้ยแม่ง X ไม่หยุดเลย X X โอ้โห ชนะเลยเมื่อกี้ถ้า X อะ เออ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 ดีดีดี จะ X จะรับจะเฮียอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้เฮ้ยล่มแม่งตีหนักอยู่นะ อุ้ยเฮีย เอ็กกีตาแล้วเนี่ย เอ้ยกูบ้าง ดีเคถ้ามึงชนะนะ ไปเอาคอร์ส <laughs> โอ้ย เจ็บชิบหายเลยไม่รอดแล้วว่ะโอ้โห มันเอ็กบ่อยอ่ะ เหี้ยละหมาเปิดกอดแตกกู ไอ้สัตว์ โดนลิขสิทธิ์ ภาพประวัติศาสตร์นี้เราจะชนะหรือไม่ ชิบหาย ดีเคโดนหนักเลยเว้ย อาร์คโดนรีไปเปล่าวะลืมดูไม่โดนก็สบาย โอ้ ไหวเปล่าเอาดีเคไหวเปล่าพี่ เอ็กมาสักตัวดิ ไม่โดนรีน่าจะมาแล้ว พอมีเวลาสักสองสามนาทีไหม โอทีม X สักทีนี่จบเลยนะตัวไหน X สักตัวหนึ่งเรียบร้อยเลย นี่มันไม่ X อะดิ เฮ้อเร ใบสั่นมาแล้วแน่เลย มันรีสองตัวเลยนี่หว่า อ่า อ่า หน่อยนึงเว้ยพึ่งเว้ยหน่อยนึง เอ็กกันสักทีเฮ้ย อีสองตัวท้ายนะเอ็กทีชนะเลย ดวงไม่มาเลยเว้ยตาสุดท้ายแล้วเนี่ย แม่งเอ้ยเอ็กมาออกดีเค โคตรซวยเลยเอ็กออกดีเค ดึงโทเทมกูไปได้อีกแล้ว เรียกได้ว่าอยู่หมัดสตันกันได้ทุกคน อืม <laughs> ฮะเอ๊ะมันไม่ใช้เวลานะ เอ็กเออ วู้ เอ้ยถึงแล้วเว้ยโอ้ยเฮียโคตรเท่ <laughs> มาเช็คอินเรียบร้อยครับผม เฮ้ยอยู่ๆหลุดมาได้ไงเนี่ย สุดยอดไปเลยนะฮะ สุดยอดไปเลยนะฮะ หลุดมาเฉยเลยนะฮะ โอ้โห เรานี่มันสุดจริงๆ ไปดาวแดงต่อเลยไหมพันเจ็ด ไม่ไกลเกินไปหรอกผมว่า